สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล ก็สิมาเป็นสื่อกลางให้แนวทางของหวยลาวคือเก่าล่ะค่ะ สำหรับ หวยลาวมื้อนี้ก็มาช้าจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าแอด ก็ มีธุระยุ่งยากก็เลยบ่ได้มีเวลาปล่อย แต่ตอนต่องวดเนาะค่ะ ลงช้าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ขอให้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง หวยลาวเฮา วางวันจันทร์นั่นก็ บ่เข้าเลขเจาะแต่ว่าเข้าเลขวิ่งเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เลขวิ่งไว้ถ้าวิ่งสามก็สิได้เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ เพราะว่าเลข มันออกติดสามเทิงบนเทิงล่างค่ะ สำหรับงวดนี้เฮาก็ให้ไว้ เลขเด่น ก็สิมีสี่ โทษค่ะก็สิมีหนึ่งสี่เจ็ด แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เลขเด่นเฮาก็สิมีหนึ่งสี่เจ็ดค่ะ สามตัวจับคู่ก็สิมีสามห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า สองหกแปด หก ห้าสี่ นี่ล่ะค่ะคือเลขสามตัวของหวยลาวเฮา สำหรับสองตัวบนล่าง กะสิมีอยู่หกคู่หกหางคือเก่าล่ะค่ะ ก็สิมีเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเก้าห้าสามห้าหก แปดหกนี่ล่ะค่ะคือเลข สองตัวของเฮา สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องน้องใหม่ของเฮาแน่เด้อค่ะ ทางช่องน้องใหม่ของเฮากะ หองกะเปิดบ่ทันได้มี เอฟ ซี เข้าติดตามหลายถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาเบิ่ง เห็นว่าหวยลาวของเฮา เข้า ดีอยู่เลขวิ่งเลขเด่นกะซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องของเฮาแน่เด้อค่ะ พี่น้องทั้งฝั่งลาวเป็นจั่งใดน้อค่ะได้เข้าเบิ่งได้ติดตาม ช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนลบ่น้อค่ะ ถ้าได้เข้าเบิ่งกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาแน่เด้อค่ะเพราะทางช่องของเฮา ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนี่ยค่ะ เลขของเฮามันก็สิเข้าบ่เข้า เลขเจาะก็สิเข้าเลขวิ่งอยู่ทุกงวดเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาท่านใดบ่มักเล่นตัวเจาะก็เล่นตัววิ่ง เลขวิ่งเฮานี่ก็สิบ่พลาดเนาะค่ะ เลขอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเฮ็ดไว้ให้มันก็สิเข้าอยู่ตลอดเนาะค่ะ ตั้งแต่กี้ทั้งอาจารย์เพิ่นกะให้เฮฮาพารวยเป็นคนลงฮานอยกับลาวให้เนาะค่ะ บาดนี้ทั้งช่องเฮฮาพารวยเพิ่นงานหลายเพิ่นบ่มีเวลาได้ลง ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็เลยมาให้ทางช่องคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล ลงแทนเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ